เมื่อยักษ์วัดแจ้งต้องมาปะทะกับฮีโร่ขวัญใจมหาชนอย่างจัมโบ้เอมันจะเป็นยังไง ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอยภาพยนตร์ฮีโร่ในตำนานเรื่องยักษ์วัดแจ้งพบจัมโบ้เอ ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปหนีไปไหนนะ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อด็อกเตอร์สุริยะและภรรยาที่ชื่อว่านิพาได้พากันมาตามหาเพชรแก้วมณี มันคือเพชรในตำนาน โดยด็อกเตอร์สุริยะได้สร้างเครื่องสแกนพลังงานขึ้นมา เพื่อใช้ค้นหาเพชรแก้วมณีโดยเฉพาะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อ เครื่องสแกนนั้นก็ได้ผล ด็อกเตอร์สุริยะตรวจเจอค่าพลังงานของเพชรแก้วมณีที่อยู่ใต้วัดอรุณราชวนาราม หรือวัดแจ้งนั่นเอง ด็อกเตอร์สุริยะกับนิพาจึงพากันหาทางเข้าไปที่ชั้นใต้ดินของวัด แล้วภาพก็ตัดไปที่อวกาศ มียานลำหนึ่งกำลังบินเข้ามาใกล้โลกเข้าไปทุกที และภายในยานลำนั้นก็มีมนุษย์ต่างดาวชาวดาวอังคารอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งหัวหน้าของพวกดาวอังคาร มันมีชื่อว่านางจังกล มันได้บอกกับลูกน้องคนสนิทที่ชื่อมนุษย์กลางหาวว่า เจ้ามนุษย์กลางหาวเอ้ย ข้าได้สร้างเลนกระจกพิเศษขึ้นมา เพื่อใช้ทำลายโลกมนุษย์ แต่ตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเจ้าจงไปเอาเพชรแก้วมณีที่ซ่อนอยู่ใต้วัดแจ้ง แล้วก็ไปเจอกันที่ดวงจันทร์ จากนั้นมนุษย์กลางหาวก็ได้เดินทางไปขโมยเพชรแก้วมณีทันที ในเวลาเดียวกัน ด็อกเตอร์สุริยะกับนิพาก็กำลังเดินเข้ามาในถ้ำใต้วัดแจ้ง ทั้งคู่เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนพบร่องรอยการต่อสู้อะไรบางอย่าง แล้วด็อกเตอร์สุริยะก็ได้เห็นมนุษย์กลางหาวกำลังต่อสู้อยู่กับมังกรสามหัว ผู้พิทักษ์ประตูทางเข้านั่นเอง แต่ผลของการต่อสู้มังกรสามหัวนั้นพลาดท่า โดนมนุษย์กลางหาวใช้ดาบเลเซอร์ ฟันจนสิ้นใจ ด็อกเตอร์สุริยะก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากยืนดูอยู่เฉยๆ เพราะเขากลัวนิพาจะเป็นอันตราย ถ้ามนุษย์กลางหาวมันเห็นพวกเขาเข้า เมื่อมนุษย์กลางหาวจัดการมังกรสามหัวเรียบร้อย มันจึงบุกเข้าไปในห้องเก็บเพชร แต่ภายในนั้นก็มีเจ้ากิ้งก่ากายสิทธิ์นอนเฝ้าเพชรอยู่ และแน่นอนทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กัน แต่เจ้ากิ้งก่าก็สู้มนุษย์กลางหาวไม่ได้เลย ทำให้เจ้ากิ้งก่านั้นโดนเล่นงานจนสลบไป และมนุษย์กลางหาวก็ขโมยเพชรไปได้สำเร็จ หลังจากขโมยเพชรมาได้ มนุษย์กลางหาวก็นึกสนุก ขยายร่างให้ใหญ่ถึง สี่สิบ เมตร และเข้าโจมตีกรุงเทพด้วยความสะใจ และตอนนั้นเองฮีโร่คนแรกก็ปรากฏตัวขึ้น พี่ยักษ์วัดโพ ผู้เป็นเพื่อนสนิทกับพี่ยักษ์วัดแจ้ง ได้เข้าต่อสู้กับมนุษย์กลางหาว เพื่อปกป้องกรุงเทพ โดยยักษ์วัดโพได้บอกกับมนุษย์กลางหาวว่า เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ใครจะมาลุกลานกรุงเทพไม่ได้ ใครมาทำเป็นเก่งเดี๋ยวนี้ต้องเจอกับอ้วหน่อย ลือเองเหรอฮะมากลางแถวนี้นะฮะ มนุษย์กลางหาวที่บ้าการต่อสู้อยู่แล้ว ก็อยากจะลองสู้ดูสักตั้ง เลยยอมตัวต่อตัวกับยักษ์วัดโพ แถมมันยังบอกพี่ยักษ์วัดโพว่า เข้ามาเลยไอ้แปะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป ทั้งคู่นั้นสู้กันสูสีมาก ไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายพี่ยักษ์วัดโพก็พลาดท่าและเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุด ส่วนทางกิ้งก่ากายสิทธิ์ก็ได้ไปปลุกชีพพี่ยักษ์วัดแจ้ง ให้ไปช่วยตามเอาเพชรแก้วมณีคืน พี่ยักษ์วัดแจ้งก็ไม่รอช้า รีบบินไปบนดวงจันทร์ทันที แล้วภาพก็ตัดไปที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้หน่วยพิทักษ์โลกได้ทราบข้อมูลว่ามนุษย์กลางหาวได้ขโมยเพชรแก้วมณีของไทยไปได้สำเร็จ หน่วยพิทักษ์จึงตัดสินใจ ส่งทหารฝีมือดีที่ชื่อคุโมอิกับยาสึดะ ขับยานรบตามไปโจมตีมนุษย์กลางหาวทันที แต่ก็ออกไปได้แป๊บเดียว ก็โดนยิง จนยานตกอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ แต่นักบินทั้งสองนั้นยังไม่ตาย แต่ยานของพวกเขานั้นเสียหายมาก จนไม่สามารถบินกลับโลกได้ทำให้หัวหน้าหน่วยพิทักษ์โลก กับนักบินที่ชื่อเซซึโกะตัดสินใจบินตามออกไปช่วย ในตอนนั้นเองทาจิบานะนาโอกิผู้ครอบครองหุ่นจัมโบเอและจัมโบนายก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย นาโอกิจึงตัดสินใจขับรถฮอนด้าคู่ใจ แล้วใช้มันแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบนายกระโดดติดไปกับจรวดของหน่วยพิทักษ์เพื่อเดินทางไปที่ดวงจันทร์ทันที ส่วนทางนางจังกลที่กำลังรอมนุษย์กลางหาวอยู่บนดวงจันทร์ ระหว่างที่รอนางจังกลก็ได้คิดทบทวนเรื่องความแค้นที่ยอดมนุษย์จัมโบเอได้ฆ่าเหล่าเพื่อนๆแม่ทัพของมันตายหมด นางจังกลจึงต้องการทำลายโลกทิ้งเพื่อเป็นการแก้แค้นนั่นเอง ระหว่างที่มันกำลังคิดอะไรเพลินๆ ยอดมนุษย์จัมโบ้นายก็ได้เข้าโจมตีนางจังกลทันที เพื่อถ่วงเวลาให้หน่วยพิทักษ์โลกมาช่วยพาคุโมอิกับยาสึดะกลับไปที่โลกก่อน แต่ขึ้นชื่อว่าหัวหน้าใหญ่แน่นอนว่านางจังกลมันไม่ใช่เล่นๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจัมโบ้นายจะสู้กับมันยังไง ก็ไม่สามารถเอาชนะนางจังกลได้ด้วยตัวคนเดียว นาโอกิผู้ที่กำลังบังคับหุ่นจัมโบ้นายก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนหุ่นรบเป็นหุ่นจัมโบ้เอแทน แต่ตอนนั้นเองพี่ยักษ์วัดแจ้งก็ได้เดินทางมาถึงดวงจันทร์พอดี แล้วพี่ยักษ์ก็ได้เข้าใจผิด คิดว่าจัมโบ้เอเป็นมนุษย์ดาวอังคารที่ขโมยเพชรแก้วมณีมา พี่ยักษ์วัดแจ้งเลยเข้าโจมตีจัมโบ้เอแบบไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ จัมโบ้เอก็ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องป้องกันตัว โดยการตอบโต้กลับทั้งคู่นั้น ฝีมือและพลังสูสีกันมากผลัดกันโจมตีและตั้งรับอยู่พักใหญ่ ขณะนั้นเอง มนุษย์กลางหาวก็ได้นำเพชรแก้วมณีมาให้นางจังกลได้สำเร็จ และนางจังกลจึงพามนุษย์กลางหาววาร์ปไปที่เลนกระจก และใช้เพชรแก้วมณีประกอบเข้ากับเลนกระจก เพื่อที่จะใช้มันทำลายโลกให้สิ้นซาก ส่วนทางพี่ยักษ์วัดแจ้งกับจัมโบเอก็สู้กันไม่ดูตาม้าตาเรือ พากันตกไปในหลุมอวกาศ แต่ทั้งคู่ก็ช่วยกันจนปีนกลับขึ้นมาได้สำเร็จ เมื่อพี่ยักษ์วัดแจ้งเห็นจัมโบเอเป็นคนดี พี่ยักษ์เลยแนะนำตัว เราคือยักษ์วัดแจ้ง เป็นผู้เฝ้าประตู หรือยามนั่นแหละ เราจะมาเอาเพชรแก้วมณีของวัดแจ้งคืน ไอ้พวกมนุษย์ดาวอังคารมันขโมยมา จัมโบเอจึงตอบกลับว่า ส่วนฉันคือจัมโบเอ เป็นยอดมนุษย์จากญี่ปุ่น เรามีศัตรูคนเดียวกัน เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้บุกไปหานางจังกล กับมนุษย์กลางหาวที่กำลังยิงแสงเลนกระจกไปโจมตีโลกโดยนางจังกลได้ให้ลูกสมุนปีศาจฝาแฝดมาถ่วงเวลาแต่มันก็โดนพี่ยักษ์วัดแจ้งจัดการอย่างง่ายดายนั่นทำให้มนุษย์กลางหาวต้องออกโรงจัดการพี่ยักษ์เองแต่คราวนี้มนุษย์กลางหาวนั้นพลาดท่าโดนพี่ยักษ์วัดแจ้งเล่นงานซะหมดสภาพเลยนางจังกลเห็นแบบนั้นก็โมโหมากที่ลูกน้องแต่ละคนไม่ได้ดังใจสักอย่างนางจังกลเลยใช้ลำแสงยิงใส่พี่ยักษ์วัดแจ้งแต่พี่ยักษ์นั้นสามารถหลบได้จนลำแสงนั้นยิงไปโดนมนุษย์กลางหาวซะเองทำให้มนุษย์กลางหาวตัวระเบิดตายไปในที่สุดหลังจากไม่เหลือลูกสมุนสักตัวทำให้นางจังกลต้องรับมือสองฮีโร่เพียงคนเดียวแล้วจะเหลือเหรอครับนางจังกลโดนจัมโบเอกับพี่ยักษ์วัดแจ้งกระทืบซะยับจนสุดท้ายจัมโบเอได้ใช้เลนกระจกลำแสงที่นางจังกลสร้างขึ้นมายิงใส่มันซะเลยจนตัวของมันระเบิดตายไปในที่สุดแล้วพี่ยักษ์วัดแจ้งกับจัมโบเอก็ได้ช่วยกันทำลายเลนกระจกทิ้งจากนั้นพี่ยักษ์ก็ได้เพชรแก้วมณีคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองฮีโร่ก็ได้บอกลากัน และพบกันใหม่เมื่อโลกต้องการหลังจากบอกลายอดมนุษย์จัมโบเอพี่ยักษ์วัดแจ้งก็ได้นำเพชรแก้วมณีกลับมาคืนให้เจ้ากิ้งก่าแล้วบอกมันว่าอย่าลืมซะละทีหลังอย่าประมาทเพราะความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายเดี๋ยวข้าจะกลับไปเฝ้าวัดแจ้งตามเดิมหลังจากนั้นโลกของเราก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งแล้วหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับยักษ์วัดแจ้งพบจัมโบเอภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดห้า คะแนนส่วนทางเว็บมะเขือเน่านั้นไม่มีการลงคะแนนใดๆเกร็ดความรู้เล็กน้อยข้อที่หนึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่นำเอาตัวละครฮีโร่สองสัญชาติมาพบกันเป็นครั้งแรกโดยการจับมือกันของสองบริษัทนั่นคือบริษัทสุบุรยะของญี่ปุ่นและชัยโยภาพยนตร์ของไทยโดยสามารถทำรายได้เปิดตัวเจ็ดวันแรกสูงถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวข้อที่สองจัมโบเอนั้นไม่ใช่อุลตร้าแมนโดยจัมโบเอคือหุ่นยนต์ที่มนุษย์ต่างดาวชาวมรกตมอบให้กับนาโอกิเพื่อตอบแทนความกล้าหาญและเสียสละของเขาโดยได้แอบซ่อนหุ่นยนต์เอาไว้ในรูปของเครื่องบินที่นาโอกิขับอยู่นั่นเองส่วนอุลตร้าแมนคือมนุษย์ต่างดาวจากกาแล็กซี่เนบิวลานครแห่งแสง เอ็ม เจ็ดสิบแปด ที่มีอายุเป็นหมื่นๆปีถ้าสู้กันท่านผู้ชมว่าใครจะชนะครับข้อที่สามจัมโบ้ไนน์คือรถยนต์ฮอนด้าคู่ใจของนาโอกิที่มนุษย์ต่างดาวชาวมรกตมอบให้กับนาโอกิเช่นกันแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคตผมขอขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะติหรือจะชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ